โกหกใครไม่เป็นถ้าพาโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปแค่เม็ดเลียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละปรากฏว่ามันเมาลงเมาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนิดปรากฏว่าหายเลยเป็นคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวต้องควรเดินให้ดูนิดนึงค่ะแข็งแรงเดินได้อ่านี่นะคะเรียกว่าก้าสองก้ามันก็ไปแล้วอะฮะ ยันไม่ได้เลยค้ะเนี่ยทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสบ้างเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ถึงสองกล่องเลยยังไม่ถึงสองกล่อง<ช>อ่ะเดี๋ยวอ่ะก่อนนะนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ยช,ช่วยเหลือเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่ก็แพงหนึ่งอ็แหละกว่าจะ,จะกว่าจะดีขึ้นนะนะเพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ สิบเมตรสิบเมตรสิบเมเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลยดีขึ้นก็ลุกข,ขึ้นแต่เช้าทํางานสบายเพลินเ,เลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอ,อาการวูบเยียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะสามแคปซูลสามแคปซูลเท่านั้นเองะนะคะดีขึ้นเลยค่ะมแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เคโอปุ๊บไม่หลับนอนอิม่มทั้งคืนไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิตและเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าเพียงแค่มีภาวะไขมันในเลือดสูงจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายได้จริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะหากมีไขมันสะสมในเลือดมากเกินไปจะทําให้เลือดหนืดข้นและฝังตัวในผนังหลอดเลือดทําให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เกิดจากภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอทําให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือดและส่งผลกระทบต่อระบบประสาททํางานผิดปกติจะ,สะแสดงอาการต่างๆเช่นปวดหัวมุนหัววูบเวียนหัวตึงที่คอบาา่าไหลบ้านหมุนมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงซึ่งอาการดังกล่าวเป็นสัญญาณอันตรายมากๆทำให้หลอดเลือดสมองแตกตีบตันได้ค่ะทังนี้ อันตรายกว่าที่คิดมากนะคะไม่มีอะไรเตือนเลยถ้าเป็นแล้วหนักทันทีถ้าโชคดีก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติแต่ส่วนใหญ่จะจบที่อมัอมพฤกอัมพาตหรือเสียชีวิตค่ะวันนี้พวกมีผิตภัณฑ์สูตรใหม่ที่ใส่สารสกัดเข้มข้นถึง9ชนิดเป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากยุโรปเป็นสูตรที่เร่งสลายไขมันได้ไวมากๆค่ะเพียงแค่ ทานและใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นอาการว่าจะเป็นวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดหัวตึงคอบาไหลามือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนหลายเสียงยืนยันที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัว KO บอกเลยค่ะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้มุกมีเคสลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเป็นเคสลูกค้าตัวจริงเสียงจริงเราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงทั่วประเทศ ทานแล้วอาการดีขึ้นอยากบอกต่อไปฟังคํายืนยันจากผู้ใช้จริงไปพร้อมๆกันคะ่ะตึงมาไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะมีมบวมปวดเต้นตุๆเลยเวลามันปวดทรมานมากมบางทีมันเป็นมากมันเบอร์แล้วก็ตาผ้ามัวแล้วก็เวียนหน้าด้วยโกหกใครไม่เป็นถ้าผ้าโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปแค่เม็ดเลียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละค่ะปรากฏว่ามัน เมาลงเมาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ป็นต้ว่าหายเลยเป็นคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยเมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีพมไปกินเคโอเนี่ยครับผลิตพันเคโอนี่ยผมรู้สึกว่าดีดีแล้วคิดว่าหายเลยปะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะปกติ่ะปกติไม่ปวดมั่นใจมากเลยใช่ไหมฮะกับพันตัวนี้มั่นใจครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ๋อสุดยอดมากเลย ไข้มันตกค้างก็เลยเยอะอืมีอาการมันก็เลยบ้านมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอดอเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตนี่ลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะลำบากมากเลยแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้วอ้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะก่อนทานนะคะจะมีอาการ เวียนหัวค่ะแล้วก็ปวดหัวมันจะบูบ แล้วก็เวลาเราเดินนะมันเหมือนจะเป็นอาการพ้งเพลงคจะจะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะเคอเนี่ยดีจริงเนี่ยที่เขาพูดไหมคะดีจริงๆค่ะถึงถึงได้ซื้อมากินค่ะค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันทานเคอเพียงแค่15วันเท่านั้นเองนะคะอาการนั้นไม่มีกแล้วค่ะไม่มีีอกแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะอย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่ ช่วยแนะนาท่านผู้ชมดิดน,นึงนะคะเกี่ยวกับอาการแบบนี้ค่ะค่ะถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ,คะแนะนําเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่ยทิ้งไว้จะทําให้เกิดโรคอามาัมพฤกษ์อัมพาตปวดหัวเวียนหน้าบ่อยวบูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุอใช่ทรมานนะคะช่วงที่ทรมานมากเป็นกี่ปีคะเป็นมาตั้งแต่ปีสี่สามนะคะแล้วรู้จักตัวผิดพันธุ์เทีวได้ไงคะพบอาจารย์ ไปทำบุญที่วัดค่ะที่วดไปทำบุญที่วัดค่ะแล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทานเคโอละคะถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่เ็าเป็นเส้นเลือดตีได้ด้ว่ามีเพื่อนที่เ็ามีอาการเส้นเลือดตีมีอาการเหมือนเราแล้วเขาสอบถามว่าเขาทานหนักมากแกเป็นหนักมากอายุดาวเทียวเดียวกันรุ่นดาวคำเดียวค่ะถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่ข้าพรรษาค่ะเฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงีงอขาแขนงแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งก็เป็นไงทําไมแกลูกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดีเอามาจากไหนใช่แกเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนําค่ะเรียกได้ว่านะคะไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแ่มากแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวัวต้องป้อนข้าว เป็นหนักมากแล้วแต่ทานเคโอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้ใช่๋อเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยปปุกใจทันทีเลยใช่ไหมคะเขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีก็จะเอาเทียนหญ่มาถาวายวัดเขาทําจริงๆอ๋อใช่เด็กนี้ว่าเขาได้สุขภาพลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทานเคโออาการบูเ้เวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะสามแคปซูลสามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลยค่ะ S <S <S แม่รู้เลย3มแคปซูลสามแคบซูล,มซลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จกะกระป๊้กระเป่าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับค่ะใช่แล้วนี่กินยาเคโอปุ๊บแม่หลับ นอนอิ่มทั้งคืนเราได้เห็น่ันบ้านกินดีขึ้นเรามาลองเองมันดีจริงไี่เขาออกสื่อดีจริงดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้ k O สักร้อยคะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะคุณแม่ให้ร้อยก่อคะแนนให้คะแนนเต็มร้อยสุดยอดมากเลยทามีร้อยให้เกินร้อยเพราะท่านจริงเนาะคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อนได้ชีวิตใหม่ไหมคะ k O รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่โอ้โหสุดยอดาเลยนะไม่ได้ชีวิตใหม่แล้วว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอพีโอเนี่ยใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทําบุญแม่ว่าบุญช่วยบุญนําพาเนาะได้สินค้าดีๆแบบนี้บุญนําพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทํางานด้วยกันไปเคย์บุญด้วยกันไม่เชื่อเลยยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สนค่ะแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะกล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อใช่มากเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสีีียงงจรริท่ากูบ หัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะทาน K.O. เพียงแค่3แคปซูลนะคะทุกคนแค่3แคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็ประทับใจมากๆเลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุกตามเบอร์ด้านล่างได้เลย